โอ้ยยังไงก็โดนกูก็เอารถกูบังเหมือนกัน ตั้งบังเกอร์ไว้ตั้งบังเกอร์ไว้เออนี่แหละมาพร้อมประจำตำแหน่ง โคตร genius อ่ะการวางแผนของเราอ่ะ มันเป็นแผนนะเรียบร้อยรอ meeting
แล้ว มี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 มาแล้ว
ไอ้ที่วิ่งอยู่นั้นมันหน่วยหน่วยอันนี้นี่หว่าพวกไอ้อันนี้นี่หว่าไอ้ที่วิ่งอยู่
อ๋อมันมันไม่เข้าทางนั้นจริงๆวะ
ไอ้เหี้ย
มันมาเปิดประตูทางนี้ทำไมเนี่ย
มันโง่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย คือเข้ามาได้มันก็ไม่เข้าว่างั้น
นี่ไง
โอ้ย
โอเค เข้าได้แล้วเนี่ย โอเคมาแล้ว
ใครจอดวะ
เอ้ยอ๋อเขาวางระบบมาว่าต้องทำแบบนี้ไง กว่ามึงจะมาถึงเอารถไม่เสียเมื่อกี้รถเป็น
แต่มันก็
อ้าวรถหาย
รอย
รถหายหมดเลย
เอา
แย่ละ แย่ละ
กูว่านะ
วางแผนไว้อย่างดี
ว่าเออ
ที่กูถามไงรถมันจะหายหรือเปล่าไอ้เหี้ย
แย่ละ ทำไมบริการบริการมันกากจังวะอ้าวแล้ววิ่งหนีไปแล้วอ้าวรถก็หายเยี่ยม
ใช่อาจจะเป็นเพราะ cutscene มันเลยไม่มีแต่ว่าพอหายปุ๊บพอนี้มี
ก็ไม่มี
ก็ไม่มี
ไม่มีครับ